Beauty Cafe
สนับสนุนโดย เซนต์แอนดรูว์เบบี้ แอโร่ ลิตเติ้ลวาโก้ ลาคอส
วันนี้อยากจะสวย อยากจะทำศัลยกรรม จะต้องฟังรายการของเราให้ดี เพราะว่ามีความรู้อย่างแน่นๆ มาฝากบอกคุณผู้ชมกันก่อนที่จะตัดสินใจ รวมไปถึงเทคนิคต่างๆ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรตินะคะจากนายกสมาคมศัลยกรรมและเวชศาสตร์เพื่อการเสริมสวยแห่งประเทศไทยค่ะ ต้องขอต้อนรับนะคะนายแพทย์ธนวัฒน์โชติมา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปาล์มครับ
ขออนุญาตเรียกท่านอาจารย์หมอ
ครับ
นะคะ ท่านก็อุตส่าห์สละเวลาในวันนี้เนี่ยเป็นเกียรติมาให้กับแฟนๆรายการของเราเพื่อที่จะมีความรู้เอาไว้ว่าประวัติความเป็นมากับสมาคมตรงนี้รวมไปถึงที่มาที่ไปแล้วก็กฎความรู้ที่เราควรจะรู้ก่อนศัลยกรรมเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างและเทคนิคใหม่ๆเกี่ยวกับการศัลยกรรมนะคะ
ครับ
วันนี้จะต้องมาถามกันก่อนเลยค่ะ ท่านอาจารย์หมอ
ครับ
หลายคนก็คงอยากรู้เป็นถึงกับขั้นนายกสมาคมเลยประวัติความเป็นมาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับก็
เรียนที่ไหนอะไรยังไงมาคะท่านอาจารย์หมอ
ก็ผมจบมา สี่สิบหก ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหิดลนะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็รับราชการในกระทรวงสาธารณสุขมา สิบสี่ ปี ที่กระทรวงกลาโหม สิบ สิบกว่าปีฮะสิบ ปี รวมทั้งหมดรับราชการอยู่ ยี่สิบห้า ปี
โอ
นะครั้บในตำแหน่งสุดท้ายคือรักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลทหารผ่านศึก
ค่ะ
นะครับแล้วที่ทำงานมาก็ตลอดก็คือเป็นศัลยกรรม ทั่วไปนะครับที่ทำหน้าที่อยู่
ค่ะ
แล้วในระหว่างนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเทรนด์เมื่อ สี่สิบห้า ปีที่แล้วเนี่ย <coughs> มันต่อไปข้างหน้าเนี่ย การเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย การ มันจะดีขึ้น
ค่ะ
เพราะสิ่งที่จะตามมาคือการดูแลสุขภาพนอกจากอื่นเราก็ไปศึกษาหาความรู้ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับตอนนั้นนะครับเพราะว่าในด้านเสริมสวยเนี่ยตอนนั้นประเทศไทยเรายัง
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีการฝึกอบรมคนทำก็ยังไม่เยอะนะครับก็ส่วนใหญ่ทุกคนก็แอบไปทำศัลยกรรมที่ประเทศญี่ปุ่นเหมือนเกาหลี
ค่ะ ตอนนั้นญี่ปุ่นดังมากเพราะว่าดาราแล้วก็นักร้องบ้านเขาในยุคยุคนั้นเนี่ยถือว่าในเอเชียเนี่ยโด่งดัง
ปัจจุบัน ยังครับ ใช่ครับใช่ครับเราก็ไปดูดูงานแล้วก็ไปฝึกอบรมอยู่แล้วกลับมาทำงานควบคู่ไปกับการรับราชการนะครับตลอดมา
นะคะ ค่ะ
สามสิบ กว่าปีแล้ว สามสิบหก ปีแล้วนะครับในด้าน
ค่ะ
เสริมสวยเนี่ยนะครับตอนนั้นก็เน้นหนักไปที่ศัลยกรรมเสริมสวยอย่างเดียวเรียกเราเรียกสมัยก่อนนี้
ค่ะ
สมาคมเราเป็นคนกำหนดคำขึ้นมาเลยครับศัลยกรรมความงาม
ค่ะ
นะครับแต่ต่อมาเปลี่ยนเพื่อให้ไปตามพระราชบัญญัติประกอบวิชาชีพเวชกรรมของแพทยสภาคือการเสริมสวยเราเลยเปลี่ยนชื่อเป็นสมาคม
ค่ะ อืม อืม
เสริมสวยครับ
นะเราต้องบอกว่าคุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะ ต้องขออนุญาตถามอาจารย์หมอว่า จากวันแรกที่ที่ท่านอาจารย์หมอเนี่ยได้ทำงานเกี่ยวกับทางด้านของความสวยความงามเนี่ยมาถึงวันนี้เนี่ยโลกเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมคะ
โอ้เปลี่ยนแปลงไปมากครับเมื่อสมัยก่อนในการ นอกจากศัลยกรรมแล้วนะครับการเสริมสวยอยู่ในร้านเสริมสวยเป็น
เป็นหลัก
เป็นส่วนใหญ่เป็นหลักเลยครับทำทรีทเมนต์ต่างๆหมอไม่รู้จักทรีทเมนต์คืออะไรนะครับสมัยก่อนนะครับ
อ่า งั้นเดี๋ยวอันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันในเบรกต่อไป
ครับ
นะคะว่าแบบการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเปลี่ยนแปลงเยอะรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงเทคนิคขั้นสูง
ครับ
จากวันแรกถึงวันนี้อาจารย์หมอบอกว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากทีนี้เนี่ยเรามาทำความเข้าใจแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับประวัติของสมาคมศัลยกรรมและเวชศาสตร์เพื่อการเสริมสวยแห่งประเทศไทยกันก่อน
ครับ ครับ
นะคะประเทศไทยเดี๋ยวนี้เนี่ยมีหลากหลายสมาคม สมาคมนี้จัดตั้งขึ้นมายังไงแล้วเป็นมาเป็นไปยังไงคะท่านอาจารย์
ครับสมาคมนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นสมาคมแรกของประเทศไทยในด้านเสริมสวยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่เราไปฝึกอบรมและไปช่วยตั้งสมาคม International Society of Aesthetic Surgery และ Medicine ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็ได้มาช่วยเราได้ตั้งสมาคมขึ้นมา
อ๋อ
สมาคมนี้ตั้งมาประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ
ค่ะ
รวบรวมทั้งศัลยกรรมคือการเสริมสวยด้วยการผ่าตัดกับการเสริมสวยโดยที่ไม่ต้องใช้ผ่าตัด
อ๋อ
หมอเริ่มมีบทบาทแล้วตอนนั้น
ค่ะ
แย่งมาจากร้านเสริมสวยละ
ค่ะ
นะครับก็มีการทรีทเมนต์มีอะไร
แล้วพอเป็นคุณหมอเนี่ยประชาชนคนทั่วไปก็จะมีความไว้วางใจ
ก็มั่นใจขึ้น ครับทีนี้ทำไมมันแตกต่างกับร้านเสริมสวยร้านเสริมสวยเนี่ยใช้เครื่องสำอางในการทำทรีทเมนต์นะครับแต่หมอใช้เครื่องไม่ใช่ใช้เครื่องสำอางใช้เวชสำอางแรงขึ้นไปอีกนะครับ
ค่ะ มันแตกต่างกันยังไงคะ
เอา ความเข้มข้นของยาเนี่ยครับกฎหมายกำหนดไว้ว่าเวชสำอางเนี่ยสามารถใส่ได้มีเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่าเพราะผลการรักษาดีกว่าแต่ต้องอยู่ในมือของผู้ประกอบวิชาชีพ
อ๋อ อืม
แล้วนอกจากใช้ ใช้เวชสำอางแล้วก็ใช้ยาขึ้นไปเลยเพราะยิ่งสูงยิ่งแรงขึ้นไปใหญ่
ร้านเสริมสวยธรรมดาคุณไม่สามารถใช้ยาได้เพราะว่าการที่จะใช้ยาเนี่ยจะต้องเป็นทางผู้ที่จบ
ไม่ได้ครับถูกต้องครับถูกต้อง ประกอบวิชาชีพ
มีความรู้ประกอบวิชาชีพอย่างเช่นคุณหมอเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
จ่ายได้
ใช่ครับเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของการทำทรีทเมนต์หรือ
นะคะ
beauty ที่ไม่ได้ ที่ไม่เกี่ยวกับการศัลยกรรมเนี่ยจึงมีผลลัพธ์ที่ดีมาก
ค่ะ
ใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้คนอายุหกสิบหรือห้าสิบ
ณตอน
สี่สิบ
ความจำได้นะสมัยก่อนเขามีนิยม
เจ็ดสิบ
Baby Face
อ่านะครับนะ
ทำโดยคุณหมอ
ใช่ครับ
ก็อู้ประชาชนคนไทยก็แห่กันไปทำนะคะแล้วทีนี้เวชปฏิบัติแบบเสริมสวยนี่มันหมายถึงอะไรคะคุณหมอมันมีหลายคนเนี่ยมีความไม่เข้าใจเหมือนเมื่อกี้เวชสำอางกับเครื่องสำอางไม่เหมือนกัน
ลึก ถูกต้องครับถูกต้องครับตรงนั้น ครับ
หลายคนเข้าใจว่าเอาเวชสำอางก็คือหมอจ่ายไงนั่นคือเวชสำอางแต่จริงๆเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการใส่สารนู่นสารนี่ยา
ยา จะจะครับ
ไม่เหมือนกันอันนี้คือความรู้นะคะ
ไม่เหมือนกัน ครับ
ต่อมาเวชปฏิบัติเสริมสวยคืออะไรคะ
ครับพอหลังจากที่ เราใช้รวบรวมแพทย์ผู้ที่ทำศัลยกรรมนะครับการรักษาด้วยเสริมสวยด้วยการผ่าตัดนะเราเรียกอย่างนั้นนะครับแล้วก็ไม่ต้องผ่าตัดเนี่ยมารวมกันปั๊บเราก็กำหนดคำขึ้นมาว่าเราจะกำหนดคำว่าอะไรดี
ค่ะ
นะครับทางสมาคมเราก็ ดูทั่ว โลกนะครับเขาเรียกว่า aesthetic practice นะครับเราก็แปลเป็นภาษาไทยว่าเวชปฏิบัติเพื่อการเสริมสวย
ค่ะ อืม
เวชปฏิบัติก็คือการทำงานด้วยแพทย์
ค่ะ
เกี่ยวกับการเสริมสวยมันก็รวมหมดเลย overall เลย นะครับ overall เลยเพราะฉะนั้น
ทีนี้แพทย์ก็มีบทบาทมาก
ถูกครับถูกแพทย์ก็มีบทบาทมากครับ
ค่ะ
ครับ
ทั้งทำทรีท ทรีทเมนต์ที่ไม่ใช่ศัลยกรรมคุณผู้ชมสังเกต
ใช่โบท็อกซ์ฟิลเลอร์อะไรทั้งนั้นพวกนี้เป็นหมด
อ่า พวกใช้เข็มทรีทเมนต์ศัลยกรรม
ใช้เข็มอะไรครับ
ทรีทเมนต์ที่เหมือนแบบใช้เครื่องจุ๊บๆที่หน้า
ใช่ครับ
อันนั้นเราเดี๋ยวนี้สมัยนี้เราก็ไปคลินิกที่มีคุณหมอเพราะเราไว้เราไว้ใจ
ใช่ครับครับ
แต่สมัยก่อนเนี่ยอาจจะไม่ใช่ แต่เดี๋ยวนี้พอมีสมาคมตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยคุณหมอมีบทบาทมากขึ้น
ครับ ครับ
ทำให้ประชาชนคนไทยเนี่ยมีความสบายใจมากขึ้น
ครับครับ
นะคะ ทีนี้เนี่ยอยากให้คุณหมอวันนี้หนูอุตส่าห์สละเวลามานะคะ
ครับ
อยากให้คุณหมอเนี่ยบ่งบอกชี้ชัดในเรื่องของบทบาทของสมาคมนะคะ
ครับ
บทบทบาทของสมาคมเลยว่าตอนนี้บทบาทของสมาคมเนี่ยทำอะไรอยู่บ้าง
ครับอย่างสมาคมนี้ก็ตั้งมานานแล้วครับนะครับแล้วพอดี คณะกรรมการชุดใหม่นี้เข้ามาบริหารสมาคมประมาณสามปีก็ได้มองเห็นว่า บ้านเรานี้ยังไม่มีการ พัฒนาให้มันเป็นรูปเป็นร่างนะครับเพราะว่า ไม่ว่าจะรัฐบาลหรือแพทยสภาต่างๆเนี่ยก็จะมุ่งเน้นในการรักษาโรคเป็นสำคัญนะครับโดยเฉพาะนโยบายของสาธารณสุขก็เหมือนกันยังเน้นการรักษาโรคทีนี้ไอ้ส่วนที่ไม่ได้รักษาโรคเข้ามีบทบาทสูงขึ้นในการพัฒนาบุคลิกภาพต่างๆเนี่ยเข้ามาแล้วไม่มีใครดูแล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสมาคมเป็นภาคเอกชนก็ตามนะเขาก็เห็นเราทุกคนที่เข้ามาเป็นคณะกรรมการนี้ทำงานมามากกว่าสามสิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ
ก็เห็นสิ่งเหล่านี้ครับ ที่กระจัดกระจายอยู่จะเห็นว่าคลินิกทั่วๆประเทศเนี่ยมีเป็น สองหมื่น กว่าแห่ง
เยอะมากค่ะ
สองหมื่นกว่าแห่งนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเป็นการ เสริมสวยหมดเลยแล้วเสริมสวยไปหมดแล้วแล้วไม่มีใครดูแล
ค่ะ อืมมันไม่ได้
เพราะมาตรฐานมันแตกต่างกันถูกไหมทำให้การขับเคลื่อนสู้ต่างประเทศไม่ได้เกาหลีนี่พัฒนาหลังเราเยอะมากแต่เร็วกว่าเราเยอะ
ค่ะ อ่า
ถูกไหมฮะ
อันนี้เห็นภาพมากๆเลย
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าเขามีเหมือนส่วนกลางเหมือนสมาคมในการดูแลนะตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วรัฐบาลสนับสนุนชัดเจนคือรัฐบาลให้ความชัดเจนอันนี้ทุกคนไม่ได้ให้ความชัดเจนทุกคนทำไปเพราะในพรบวิชาชีพเนี่ยแพทย์ทุกคนสามารถทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่ได้ผิดข้อกำหนดมียกเว้นอยู่สองอย่างที่ต้องขออนุญาต มีข้อกำหนดของแพทยสภาเช่นทำกิฟต์ใช่ไหมทำเด็กหลอดแก้ว
อ่า
หรือกับการแปลงเพศอันนั้นก็ต้องบ่งบอกแต่อันอื่นนี่สามารถทำได้หมด
อันนี้คุณผู้ชมค่ะ
ครับ
เป็นข้อมูลที่ดีมาก วันนี้อยากให้คุณผู้ชมฟัง เพราะว่าตอนก่อนเข้ารายการปามีโอกาสได้คุยกับท่านอาจารย์หมอ ฟังแล้วก็คิดว่าเราเข้าใจผิดกันมาตลอด
ครับ
บทบาทของแพทย์ในเรื่องของศัลยกรรม
ครับ
จริงๆแล้วแพทย์ทุกคนทำได้ มันไม่มีคำว่าหมอเถื่อน
ครับ ไม่มีครับ ถ้าเป็นหมอ จะเห็นว่าบางทีเนี่ย พอมีเหตุการณ์ขึ้นมาบอกว่าแพทย์เถื่อนแพทย์เสริมสวยเถื่อนไม่มีคำว่าแพทย์ปั๊บไม่เถื่อนนะครับ สามารถทำได้แต่ความผิดที่เกิดขึ้นเป็นแต่ละบุคคลต้องรับผิดชอบครับไม่ว่าจะอะไรทุกสาขาต้องรับผิดชอบเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ คุณทำศัลยกรรมแล้วมันมีปัญหา
ต้องรับผิดชอบเอง
คุณเป็นแพทย์คุณต้องรับผิดชอบ
ถูกครับ
แต่ว่าถ้าได้ขึ้นชื่อว่าแพทย์หญิงนายแพทย์แล้วไม่มีคำว่าหมอเถื่อน
ไม่มีเถื่อนครับ ครับถูกครับผิดเข้าใจ
หมอเถื่อนในที่นี้คือคนที่ไม่ได้เรียนแพทย์
ใช่ครับ
แล้วถือกระเป๋ามาเหมือนคนสมัยก่อน
ใช่ครับ
อันนั้นคือคนใช้ว่าคำว่าคนเถื่อน
คนเถื่อนจึงไปใช้หมอทำให้เสียภาพพจน์
คน อย่าใช้อย่าอ่า คือคนเถื่อนไปกรีดตาไปทำอะไรคือสมัยก่อนมันมีไปตามบ้าน
หมอเถื่อนไม่มี ครับ ครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังมี ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ยังมีแต่ว่าไม่ได้จบแพทย์แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คำว่าจบแพทย์มีใบรับรอง
ครับ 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 ครับ
ไม่มีคำว่าหมอเถื่อน
ถูกต้องครับ
วันนี้เนี่ยอยากจะกู้ภาพลักษณ์เกี่ยวกับคำว่าหมอเถื่อนกับทางภาคสื่อด้วยนะคะ
ครับ ครับครับ
ว่าถ้าขึ้นชื่อคำว่าแพทย์แล้วเนี่ยไม่มีคำว่าเถื่อนแต่ว่าถ้ามีการผิดพลาด
ไม่มี ครับ ครับ
แพทย์หรือว่าคลินิกนั้นๆ
คนคนนั้นก็ต้องรับผิดชอบเอง
ต้องมีการรับผิดชอบ
ถูกครับไม่ว่าใครในการทำทำงานไม่ว่าไม่ไม่ว่ามีไม่ว่าใครก็ตามนะครับการทำงานเนี่ยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกอาชีพทุกอย่างนะครับเพราะ
ค่ะ อืม
ทุกคนก็ต้องทำงานด้วยความระมัดระวัง
ก็คือเราจะต้องว่ากันไปตามกฎหมาย
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ
ถูกครับ
ทางของเอ่อเกี่ยวกับทางของแพทย์เองก็จะมีกฎหมาย
ใช่ครับใช่ครับ
เกี่ยวกับการแพทย์แล้วก็หมายถึงลูกค้าที่เข้ามา
ครับถูกต้องไหมอะไรต่างๆใช่ครับใช่ครับ
อืมนะคะทีนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยนโยบายของสาธารณสุขของรัฐที่มีต่อองค์วงการของศัลยกรรมเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ครับ จะเห็นว่าท่านรัฐมนตรีได้ให้นโยบายในปีนี้บอกว่านะสี่ excellent นะครับหมายความว่าความเป็นเลิศสี่อย่างที่ กระทรวงจะทำก็คือหนึ่งพัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมิ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่ายังมุ่งในแนวการรักษา
ค่ะ
สองการใช้ยาอย่างมีสมเหตุสมผลสามการควบคุมป้องกันโรควัณโรคซึ่งตอนนี้แพร่กระจายขึ้นมาอีกแล้วนะครับครับ
เออใช่
อันที่สี่การทำปฏิรูปกำลังคนด้านสุขภาพและห้าการปฏิรูประบบเทคโนโลยีสารสนเทศจะเห็นว่าในนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขยังเน้นการรักษาโรคเพราะฉะนั้นแต่โลกมันเปลี่ยนไป
อืม
นะครับการความต้องการในด้านการเสริมสร้างพัฒนาสุข รูปบุคลิกภาพเนี่ยมันมีสูงมากขึ้นแล้วใครจะเป็นคนดูแลตรงนี้
บุคลิกภาพ อืม
เพราะฉะนั้นภาคเอกชนเรานะครับในฐานะเป็นสมาคมเก่าแก่แล้วมีสมาชิกมากที่สุดนะครับรวบรวมกันเราก็เห็นว่าอันนี้เป็นภาระน่าจะต้องเป็นภาระของภาคเอกชนแล้วก็ไม่ไม่ไม่ควรจะเป็นภาระของโรงเรียนแพทย์
ของทางเรา ค่ะ
ซึ่งต้องผลิตแพทย์ผู้ชำนาญการเข้ามาดูแลรักษา สุขภาพตามนโยบายของรัฐบาลเพราะตรงนี้ต้องเป็นหน้าที่ของภาคเอกชนช่วยกัน
ค่ะ
ครับ
คือจริงๆถ้าทั้งรัฐ มีนโยบายที่ดีเอื้อต่อภาคเอกชน
ครับ แต่ขอการสนับสนุน
ขอการสนับสนุนแล้วก็เหมือนมานั่งถกนั่งดีเบตกันว่าแบบเอ๊ะเอ๊ะพัฒนากันแบบนี้เนี่ยต้องเป็นยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับพัฒนาครับ ใช่
น่าจะดี
ครับไม่ใช่ควบคุมแล้วไม่ให้พัฒนามันจะสู้เขาได้ยังไง Medical Hub เราเนี่ยเสียหายจากไม่ใช่เสียหายนะทำดีนะแต่ขาด section นี้ไป
คุณผู้ชม
ครับ
อันนี้ปาล์มต้องขออธิบายคุณผู้ชมว่าก่อนหน้านี้ <coughs> สักสิบกว่าปีไม่ถึงยี่สิบปี วงการศัลยกรรมบ้านเราโด่งดังทั่วโลก
ครับ
คนทั่วโลกเดินทางมาประเทศไทยเพื่อหาหมอไทยในการทำศัลยกรรม
ครับ
นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยด้วยการตลาดทางเกาหลีใต้
ใช่ครับ
เราใช้คำว่าการตลาดเนาะคะแล้วก็ภาครัฐมีการสนับสนุน
ใช่ครับก็เกิน ถูกต้องครับ
อ๋อ
ทุกสื่อ
ตรงนี้เราก็เลยอยากจะแบบสนับสนุนว่า
แต่นี้ ใช่ครับ
มันเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะหนึ่งโปรโมทประเทศ
ถูกครับ
เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมีค่าในการมาท่องเที่ยว
มันมัน the scene มันมันเหมือนกับว่าตัวเลขตัวนี้นะครับกลุ่มการบริการสุขภาพด้านนี้นะ
ค่ะ
มันอยู่ข้างใต้โต๊ะแต่จริงๆใต้โต๊ะนี่มันใหญ่กว่าการเจ็บป่วยเพราะคนเจ็บป่วยเนี่ยจะมารักษาเรานี่ต้องมี
ค่ะ
budget ไม่รู้เท่าไหร่ใช่ไหมฮะจะรอดหรือเปล่ายังไม่รู้ แล้วก็ไม่ได้มาทุกทีแต่พวกนี้มีมีสมมติมีหมื่นมีแสนรู้ได้จะมาทำจมูกเท่าไหร่
อืม
มาได้ตลอดเวลาแล้วคนหนึ่งอาจจะมาทำหลาย หลายครั้งก็ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
budget ตรงนี้ไม่ unlimit เลยครับรายได้ income นี่ unlimit เลย
ค่ะ
อยู่ที่เราให้ความมั่นใจเขาแค่ไหน
ค่ะ
นะแพทย์มีคุณภาพไหม
เหมือนวันนี้เนี่ยองค์การของท่านอาจารย์หมอเนี่ย
ครับ
หรือสมาคมตรงนี้เนี่ยก็อยากจะให้ให้ทั้งประชาชนมีความเข้าใจ
ครับภาครัฐ
หนึ่งแล้วก็ภาครัฐ
ครับ
ให้ความสนับสนุน
ถูกครับ
ทางด้านตรงนี้เพราะว่ายังมีอีกอะไรอีกหลากหลายอย่างที่เป็นคุณต่อประเทศ
ครับ โอ้ยโดยเฉพาะ ใช่ครับ กฎหมายเวลาจับทีบอกว่าหมอเสริมสวยเถื่อนปังเดียวในเพียงเสี้ยววินาทีจะทำลายคนหนึ่งคนนะที่ประเทศชาติได้สร้างมานะฮะสมมุติเขาทำมาสัก สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ยนะ ปั้งเดียวนะออกโพสต์ไปละผิดหรือถูกไม่รู้
อืม
ถูกไหมครับ คนคนนั้นหมอเสียหนึ่งคน
กว่าจะเรียนจบมา
หมดเลยครับคนที่จะเป็นหมอเนี่ยอย่างน้อยที่สุดนะฮะ จริยธรรมหรือความความที่ การเอื้อเฟื้อดูแลเนี่ยมันมีไม่ใช่เรียนให้มาเป็น ทำร้ายคนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันเสียหายเพราะเราอยากทำความเข้าใจกับฝ่ายกฎหมายทั้งหลายศาลเดี๋ยวนี้ก็เข้าใจมากขึ้นนะครับว่าการรักษาโรคศัลยกรรมตกแต่งนี่แตกต่างกับการเสริมสวยนะนะแล้วก็สคบก็เริ่มเข้าใจแล้วนะครับเห็นไหมหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันมากมายต้องทำให้เข้าใจทั้งระบบแล้วจะผลักดันทั้งระบบก็จะเป็น volume budget ที่ทำ income ให้กับประเทศและพัฒนาประเทศอย่างใหญ่หลวงมากทีเดียวครับอันนี้ครับ
นะ วันนี้เนี่ยเผื่อว่า <coughs> แฟนๆรายการดูได้รับความรู้ด้วยหรือว่ามีใครที่ดูอยู่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่จะได้เห็นถึงตรงนี้นะคะ
ถูกครับ ครับ
นิดนึงก่อนที่จะปิดเบรกนี้นะคะ <coughs> ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้ทางรัฐบาลมีการสนับสนุนในส่วนของสมาคมของเราเนี่ยอยากให้สนับสนุนแบบไหนยังไงบ้างคะ
ครับ ครับไม่ได้สนับสนุนสมาคมเราอย่างเดียวสนับสนุนในด้านเวชบำบัดเพื่อการเสริมสวยเพราะเราอยากให้รัฐบาลประกาศให้ชัดเจนว่า
ค่ะ
อันนี้เป็นเวชปฏิบัติเฉพาะเรื่องไม่ใช่เฉพาะทาง ไม่ว่าแพทยสภาก็ตาม เพราะว่าแพทย์ที่ได้การฝึกอบรมการรักษาโรคเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าผู้เชี่ยวผู้ชำนาญการนะ อันนั้นก็เป็นเวชปฏิบัติเฉพาะทาง แต่นี่เป็นเฉพาะเรื่อง บางคนนี่ทำจมูกอย่างเดียวเก่งจมูกอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ตาอย่างเดียว หน้าอกอย่างเดียว
อืม
คนคนเดียวนี่ฮะ รีพีททำสัก สี่ห้า ปีทำตลอดเวลานี่มันจะเก่งไหม
ค่ะ
แต่คนโออทั้งหมดรักษาโรคแล้วก็มาทำด้วยเนี่ยมันก็ไม่ได้เป้าหมายได้เต็มที่ ผมฝากรัฐบาลว่าประกาศให้ชัดเจนนะครับว่าเวชปฏิบัติเฉพาะเรื่องเนี่ยนะครับต้องถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ
นะครับ เพราะยังไม่มีการประกาศชัดเจน เพราะฉะนั้นเวลาเกิดเรื่องปัญหาขึ้น ก็จะทำให้ประชาชนสับสน
อืม
ประเทศแพทย์เราก็ทำให้เสื่อมศรัทธาลง
ค่ะ
นะครับ
ฝากกันไว้เพราะบุคลากรเก่งๆในบ้านเราเนี่ยมีเยอะมากมายเลยค่ะแล้วก็อยากจะให้ตรงนี้เนี่ยถ้าพูดแบบธรรมดาทั่วไปเหมือนได้ฉายแสงแจ้งเกิดทั้งๆที่เรามีความสามารถแล้วก็ทำมาดีกันตลอดระยะเวลาหลายสิบปีนะคะในช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะเรื่องของศัลยกรรมยังไม่จบการทำศัลยกรรมทุกคนอยากสวยอยากจะมีบุคลิกบุคลิกภาพที่ดีสิ่งแรกที่หลายคนเลือกที่จะทำนั่นคือจมูก
ครับ เดี๋ยวครับ ถูกครับ โอ้ครับ
เราจะมาขอความรู้จากท่านอาจารย์หมอนะคะการทำจมูกเทคนิคต่างๆแล้วก็วันนี้เนี่ยเอาภาพหลายๆภาพมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันในช่วงหน้าติดตามกันค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตพักสักครู่ก่อนนะคะ
Beauty Cafe.